กเราพาเพื่อนๆมาเจอกับรถยนต์รุ่นใหม่ที่น่าจะประมองมากในปีนี้นั่นก็คือ Honda Jazz ปี2025รถแอแบก็กยอดนิยมที่มีการพัฒนาใหม่แบบทั้งหันไม่ใช่แค่การปรับหน้าตาเล็กน้อยเท่านั้นแต่มีทั้งเทคโนโลยีใหม่ฟังก์ชันที่ใช้งานง่ายและการออกแบบที่ตอบโจทย์คนรุ่นใหม่ได้อย่างลงตัวเรื่องจากการออกแบบภายนอกฮอ a ด้าุ่นนี E aí รุงใหม่เพื่อให้ขับขี่ได้อย่างนุ่มน,นวลแต่ยังคงความแม่นยำในการควบคุมแม้จะเข้าโค้งหรือเจอถนนที่ไม่เรียบก,ก็ยังรู้สึกมั่นใจไม่เล่นไม่โยนจัดว่าเป็นรถเล็กที่ให้ฟีลลิ่งแบบรถใหญ่เลยทีเดียวตัวมาลายไฟฟ้ามีการตอบสนองที่ไวล้ำหนักกำลังดีขับในเมืองก็สบายหรือจะอ,ออกต่างจังหวัดก็ไม่เหนื่อยสำหรับใครที่ห่วงเรื่องค่าใช้จ่ายในการบำรุงรักษารุ่นนี้ยังคงขึ้นชื่อในเรื่องความทนทานอะไหล่หา,าง่ายและราคาต้มบำรุงที่ไม่สุดเกินไป นอกจากนิยามรองรับน้ำมันีึงได้อีกเพื่อทำให้ค่าใช้จ่ายในการใช้งานประจำวันไม่บาดรายแน่นอนในเรื่องของไฟฟ้าใช้ใช้มาได้จากรุ่นใหม่ที่ว่าต่อเติมก็มีได้ดีมาทั้งในเรื่องของขนาดตั้งตัวแต่ก็มีรุ่นที่ให้ต่อที่เหมาะสมไม่ว่าจะเป็นวัยทำงานที่โสดผู้ล่างถึงครอบครัวเล็กๆก็สามารถใช้งานได้อย่างรวโเร็วที่ปัจจัยที่ให้ต่อโลกอินเทอร์เนระบบความปลอดภัยที่ล้ำสมัยและสมรรถนะที่ประหยัดน้ำมันได้ระดับแนวหน้า อีกหนึ่งจุดจเด่นที่น่าสนใจคือการเปลี่ยนเสียที่เงียบขึ้นกว่ารุ่นเดิมมากทาให้เวลาขับขี่ในเมืองหรือบนทางด่วนจะสึกสบายไม่รบกวนด้วยเสียงลมหรือเสียงจากถนนและยังเพิ่มความเป็นส่วนตัวภายในห้องโดยส,สารได้มากขึ้นใครที่ชืช่นชอบการตกแต่งหรือทซ้อมรถหน้า a แ a z z รุ่นน,นี้ก็ถือว่าตอบโจทย์